พิมพ์สัญลักษณ์เนี่ย24 ตลอด 24 ชั่วโมงต่อเนื่องกัน 45 วัน ลงเรือใส่คอนเทนเนอร์มาลงเรือตอนนี้ปูใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ค่ะ
ความหนักนี่
โอ้เป็นตันฮะ
เป็นตัน
เป็นตันแล้วก็
ใช้ผ้ากี่
ที่เห็นอยู่อันนี้คือตอนนั้นมาเป็นม้วนๆป่ะคะอ๋อมาเป็นม้วน
มาเป็นม้วนครับมาเป็นม้วนก็หลายร้อยม้วนแล้ว
แล้วมาเย็บต่อแล้วฮะ
ๆค่ะ
ก็เขามาต่อกัน
อ๋อ
อ๋อ
จริงๆเขาทอเป็นผืนเดียวแต่ว่าเราขนมาไม่ได้
ค่ะ ขนส่งไม่ได้อ่าค่ะ
อืม
ขนตอนนี้ใช้การต่อกันอยู่นะครับแล้วก็ความยาวของสนามบินเนี่ย
ครับ
1,200 เมตร
แล้วขออภัยคือไม่ค่อยเข้าใจอันนี้คือพาดไปบนลานบินเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เครื่องบินขึ้นลงได้ปกติไม่ได้
หยุดใช้เลยฮะ
อ๋อหยุดใช้ค่ะ
สนามบินนี้เราต้องขอบคุณบริษัท AVA Tech ร่วมกันกับมูลนิธิอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ค่ะ
นะครับ
อันนี้นี่ขึงจริงป่ะฮะหรือใช้กราฟิก
นี่ของจริงตอนนี้
ขึงจริงเลยฮะของจริงเป็น
มี
อ๋อ
อย่างนี้เลยครับ
จริงแล้วใช่ไหมคะ
ของจริงเป็นอย่างนี้เลย
แล้วลองแล้วขึ้นเครื่องบินถ่ายดู
ต้องดูโดยนั่งเครื่องบินซึ่งถ้าสื่อมวลชนจะไปทำข่าวนะครับเราได้รับความเอื้อเฟื้อจาก สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เราได้รับความเอื้อเฟื้อเรื่องเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ในการบินขึ้นให้ถ่ายภาพนี้จะเป็นภาพที่ลบสถิติกินเนสบุ๊กนะครับเพราะว่ากินเนสบุ๊ก 54,000 ตารางเมตรเองแต่ของเรา 60,000 ตารางเมตร
ค่ะ
มากที่สุดตั้งแต่เคยทำมา
ครับ คือสถิติสูงสุดมีอยู่แล้วกินเนสบุ๊กแต่เราใหญ่กว่ากินเนสบุ๊กเราจึงเชิญกินเนสบุ๊กเนี่ย
มาบันทึก
มาบันทึกแล้วท่านลองคิดดูสิครับว่าสิ่งที่ใหญ่ที่สุดของโลก แล้วเป็นกองทุนที่สร้างความตระหนักให้กับนักธุรกิจทั้งโลกช่วยเหลือเด็กยากจนคนยากไร้ผู้ด้อยโอกาสอยู่ที่ สระบุรีถามว่าเป็นผลดีต่อจังหวัดสระบุรีไหมครับเป็นผลดีแล้วก็เราจะมีชาวต่างชาติมากันเยอะมากและตอนนี้ใน150ประเทศนี้เขารู้จักสระบุรีหมดแล้วครับตำบล
ครับ
อืมค่ะเดี๋ยว
ห้วยแห้ง
เป้าของกองทุนเนี่ยคือเราทำป้ายใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเงินระดมจากทั่วโลกหลายประเทศนะครับ
ครับ
เป้ากองทุนเนี่ยกะตั้งไว้ใหญ่เท่าไหร่ฮะ
400 ล้านครับ400 ล้านนี้
โดยมีวัตถุประสงค์ไปบริจาคช่วยกรณีผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวน้ำท่วมอุทกภัยพวกนี้นะฮะ
ก็ ครับ คือผมเสนอไป
เด็กยากจน
หมายความว่าในแต่ละประเทศเขามีผู้แทนอยู่
ครับ
ผู้แทนก็เสนอไปเลยว่าอ้าวโครงการนั้นโครงการนี้ผมก็จะพิจารณา ในประเทศที่ผมเป็น license หรือประเทศอื่นที่คนอื่นก็เป็น license เพื่อนผมแล้ว
ค่ะ
ครับ
ถ้าผมมีโครงการที่จะพาเด็กที่ด้อยโอกาสพาช้างเผือกในป่าไปท่องต่างประเทศไปเปิดหูเปิดตาผมก็จะติดต่อเพื่อนผมที่เป็น license เหมือนกันให้เขาเป็น host ให้เขาเป็นเจ้าภาพแล้วเราเป็นคนจัดเตรียมพาเด็กไปคล้ายๆโครงการแลกเปลี่ยนเด็กเยาวชนด้วย
ครับ
อ่า
สถานการณ์คือทางคุณสุพนัทบอกว่ามีประสบการณ์ในการเป็น NGO
ครับ
อยู่มูลนิธิดูแลเด็กมาเป็น10 ปีสถานการณ์เด็กบ้านเรามันแรงขึ้น
ครับ
จำนวนเด็กอดอยากเยอะขึ้นยากไร้เยอะขึ้นมันเป็นยังไงฮะล่าสุดตอนนี้
เยอะ คือเด็กเนี่ยนะฮะเมื่อเราพูดถึงคนทำงานทางด้านเด็ก เด็กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กชาติไหน ถ้าเอาเด็กสัก20ชาติมาไว้ในห้องรวมกัน แล้วเราได้ยินเสียงเด็กร้อง คุณป้อมบอกได้ไหมครับว่าเด็กนั้นเป็นเด็กชาติไหน
อืมค่ะ
บอกไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวมา
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะกำลังจะบอกว่าขออนุญาตพักกันก่อนนะคะ
ว่ากันต่อ
แล้วเดี๋ยวกลับมาเล่าสถานการณ์เด็ก
แล้วเดี๋ยวในช่วงต่อไป
ให้ฟัง
ท่านผู้ชมจะได้เห็นความสามารถของน้องๆเด็กชายกาเมลที่เป็นผลพวงจากโครงการ Hope for Children นี้นะคะ
ครับ
ที่หลังจากมูลนิธิทางโครงการต่างๆไปช่วยเหลือเป็น Center of Art Foundation แล้วเด็กตอนนี้พัฒนาเป็นศิลปินมีความสามารถขนาดไหนจะได้เห็นตัวอย่างจากฟิลิปปินส์ก่อนที่เราจะมาสนทนากันต่อนะคะพักกันสักครู่ค่ะ
เยี่ยมยอดมาก
ขอเชิญร่วมงานกองทุนเพื่อการกุศลจากคนทั่วโลกผู้มีน้ำใจ Hope for Children โดยนักธุรกิจ FusionExcel กว่า 150 ประเทศ ร่วมกันแบ่งปันน้ำใจ เพื่อเด็กยากจน คนยากไร้ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2552 เวลา 12 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ สนามบินสิริภาจุฑาภรณ์ อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ชมพิธีเปิดป้ายตราสัญลักษณ์ เพื่อการกุศลขนาดใหญ่ที่สุดในโลก 60,000 ตารางเมตร ระทึกใจไปกับการกระโดดร่มดิ่งพสุธา ตื่นตาไปกับร่มบินพารามอเตอร์ อลังการงานแสดงฟรีคอนเสิร์ต ของเหล่าศิลปินดารานักร้องมากมาย สอบถามรายละเอียดได้ที่ 02 370 3270 Hope for Children กองทุนเพื่อการกุศลจากคนทั่วโลก
จุดด่างดำเพียงจุดเดียวอาจทำลายความงามของผิวกระจ่างใส Pond's Flawless White มีวา OB3 ซึมซาบสู่ผิวเพื่อตรงเข้ารับมือกับจุดด่างดำและผิวหมองคล้ำที่เซลล์ผิวชั้นนอก ให้ผิวดูกระจ่างใส พร้อมลดเลือนจุดด่างดำ ดูสวยกระจ่างใส พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองใน 7 วัน รับแถบเทียบเฉดสีและจุดด่างดำได้ที่บูธ Pond's Flawless White วันนี้ แกงจืดใส่อะไรถึงไม่จืดจ๊ะ ใส่ใจสิจ๊ะ ด้วยก้อนนี้
คนอร์หัวใจของน้ำซุปมีส่วนผสมของเนื้อหมูมากกว่าผงปรุงรส2เท่า
งั้นแกงจืดก็เป็นแกงอร่อยอะสิ
คนอร์ก้อน
ภาพยนตร์ทำเงินอันดับหนึ่งของเกาหลี ลูกหลานใครว่าป่วนซ่าในเจียมเจียม
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหนังเรื่องนี้ทำรายได้สูงที่เกาหลีนะคะ แล้วถ้าใครชอบเด็ก ขอบอกเลยค่ะน้องคนนี้น่ารักมาก
น่ารักค่ะอีกอย่างเพลงเพราะด้วย
ปกติจะไม่ค่อยดูหนังเกาหลีเท่าไหร่พอมาดูเรื่องนี้รู้สึกมันอิ่มใจมันเป็นหนังเกี่ยวกับครอบครัว
할아버지는 안 가?
วันนี้ในโรงภาพยนตร์
ใช้คอมฟอร์ตอัลตร้าใหม่ตั้ง 14 วันแล้ว ไม่เชื่อหรอกว่ายังหอมอยู่ ออกไปแล้วนะ
แต่ยังหอมนะ เดี๋ยวนักข่าวก็จับได้หรอก
เดี๋ยวก็รู้แฮโล่งไม่มีนักข่าวเลย
หอมจัง เอ๊ะ นั่นแอนดี้นี่
แอนดี้ยิ้มหน่อยแอนดี้แค่รูปเดียวนะ หอมคอมฟอร์ตอัลตร้าใหม่แอนดี้ไปไหนอะแอนดี้ หายไปไหนล่ะอยู่ไหนอะเอ้า หอมจนปิดไม่อยู่เลยนะแอนดี้
คอมฟอร์ตอัลตร้าใหม่ หอมนานกว่า 14 วัน
พี่น้องประชาชนพี่น้องในชุมชนมามีส่วนร่วมตรงนี้เราต้องนำความรู้หรือนำวิธีการให้มันหลากหลาย เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชนเอง พี่น้องประชาชนเองเนี่ยสร้างรายได้ให้เขาแล้วให้ความรู้เพื่อให้ชุมชนเนี่ยเลี้ยงตัวได้นะครับหลังจากที่เขาเลี้ยงตัวได้แล้วเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนเอง แล้วเขาจะเกิดความพึงพอใจตรงนั้น
เพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
Hey you your แฟนได้ เป็นสายลับปะดิ
I need to send it to the president. Very fast.
โอ้ยแค่3เมกเอง โรงงานข้างบ้านน่ะตั้ง12 เมก TOT เหมือนกัน
TOT High Speed Internet 3 เมกเริ่มต้น 590 บาทเท่านั้น โทรเลย 1100
Don't take your love away from me. Don't you leave my heart in misery. If you go, then I be blue. 'Cause waking up is hard to do. Remember when you held me tight and you kissed me all through the night. Think of all.
อืม
ค่ะนี่ก็คือความสามารถของเด็กชายคลาร์กกาเมลนะคะหนึ่งในผลพวงจากโครงการ Hope for Children เป็นชาวฟิลิปปินส์นะคะน้องคนนี้ที่เมื่อสักครู่คุณสุพนัทได้เล่าให้ฟังนะคะว่าที่ประเทศฟิลิปปินส์นั้นก็มีปัญหาเด็กผู้ยากไร้หลายหลายคนเหมือนกันนะคะมีเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศ น้องคลาร์กกาเมลเป็นหนึ่งในนั้นที่โครงการนี้ไปช่วยเหลือ ในที่สุดเขาก็ตั้งเป็น Center of Art Foundation ก็คือฝึกศิลปิน ตอนนี้ก็เริ่มเห็นแววที่เป็นศิลปินแล้วอายุ 9 ขวบเท่านั้นร้องเพลงได้ไพเราะมาก จะเป็นคนหนึ่งที่จะเป็นโลโก้นะคะของ โครงการ Hope for Children ที่จะเดินทางไปประเทศต่างๆ เพื่อให้เห็นว่าโครงการนี้ช่วยเหลือเด็กจริงๆ เด็กถ้ามีโอกาสเขามีโอกาสที่จะพัฒนาได้อย่างที่บอกไว้นะคะนั้นเดี๋ยวจะต้องมาคุยกันต่อถึงวันที่
ครับ ใช่ครับ
7 พฤศจิกายนที่บอกว่าเชิญชวนประชาชนไป
ครับ
ป้ายนี้จะแล้วเสร็จวันที่ 7 พฤศจิกายน
เสร็จก่อนฮะใกล้จะเสร็จแล้วครับ
เสร็จก่อนตอนนี้ก็ถ้าประชาชนจะผ่านไปดูก็ได้ แต่ตอนนี้ห้ามเครื่องบิน
ออกเครื่องบินนี่คือเขารู้แล้วฮะเพราะตั้งแต่เขาอนุญาตให้เราใช้6
ค่ะ
เดือน 6 เดือนนี้หมายความว่า
อันนี้เราขึงนานเท่าไหร่ฮะ
ขึงนาน6 เดือนครับผ้าเนี่ย
ผมอยู่บนรันเวย์6เดือนเลยเหรอ
อยู่บนรันเวย์6 เดือนเลย
อืม
คือหมายความว่า รันเวย์เนี่ยประมาณ30 เมตร กว้างเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วออกไปปีกซ้ายปีกขวาที่เป็นหญ้า
ค่ะ
รวมแล้วความยาว 50 เมตร
ครับ
แล้วยาว 1,200 เมตร
อืม
นั่นหมายความว่าเราก็จะแจ้งไปยังสายการบินต่างๆ อย่างเวลาเราไปต่างประเทศเนี่ยนะครับ เวลาเราผ่านสถานที่สำคัญเนี่ยกัปตันในเครื่องบินเขาก็จะบอกว่าตอนนี้เราบินอยู่เหนือน่านฟ้าประเทศนี้ตอนนี้ถ้ายังพอมองเห็นอย่างกำแพงเมืองจีนก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้
อื มค่ะ
อืม
อย่างผมไปเซาท์แปซิฟิกเขาก็บอกเลยว่านี่หมู่เกาะเฟรนช์โพลินีเซียเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมืองไทยเราก็พยายามที่จะให้มีโอกาสเป็นเช่นนี้เหมือนกัน และตอนนี้คนทั่วโลก
ครับ
150 ประเทศเขารู้หมดแล้วครับ ว่ามีโครงการนี้
กำลังจะบอกว่ามูลนิธิของสนามบินสิริภาจุฑาภรณ์ ก็ขาดสตังไป6 เดือนนะคะห้ามบินใช่ไหมคะคุณฤทธิ์
ก็เนื่องจากว่าเป็นสนามบินที่เขายังไม่ได้เปิดทำการอย่างเป็นทางการนัก
อ๋อค่ะ
ส่วนตัวฮะ
นะครับ
อ๋อ
ครับ
เป็นสนามบินส่วนตัว
เป็น
แต่ท่านนาวาอากาศเอกวีรยุทธ์ดิษยศรินเนี่ยเมื่อท่านทราบโครงการนี้ท่านก็เมตตาเรานะครับ ท่านก็ยินดีติดต่อกับสนามบินนี้เลยคือยินดีปิดสนามบินให้เลย
ค่ะ
อืม
เลื่อนโปรแกรมต่างๆทั้งหมดเลยที่มีอยู่เพื่อให้ใช้โครงการนี้เป็นโครงการที่เป็นสัญลักษณ์ของโลกจริงๆ
ครับ ครับแล้วเปิดตัวจริงๆวันที่7
7 พฤศจิกายนตั้งแต่
ทำไมเลือกวันที่ 7เพราะว่า
ก็วันที่ 7 เขาทำผ้าใบเสร็จพอดีคือเสร็จก่อนหน้านั้นพอดีที่จริงจะเปิดมาก่อนแล้วครับ
อ๋อ เลิกก็คือผลิตเสร็จ
คือเล่าให้ฟังว่าที่จริงเราจะเปิดมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว
ก็เอาซะตรงนั้น ฮะ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเครื่องจักรยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยอยู่ที่เมืองจีนเนี่ย
อ๋อ
มันเดทขอไปนะครับเครื่องมันเสีย
มันเสีย
อ่า
เครื่องเสียพอเครื่องเสียปั๊บทำให้เวลาเนี่ยมันเนิ่นช้า
อืม
พอเนิ่นช้าปั๊บเราก็ประมาณการดูแล้วก็เสร็จภายในเดือนพฤศจิกายน
ครับ
นะครับปลายตุลา นะฮะก็เนี่ยตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว
อืม
ก็วันที่ 7 ก็พอดี
ค่ะ
อืม
คุณ
ทำงานกัน24 ชั่วโมงเลย
แล้วก็ขึงไปจนถึงนู่นเลยเมษาเลยไหมฮะ6
คุณค่ะ
ใช่ครับ
6 เดือนนับจากนี้
เดือน
เมษาแล้ว
ค่ะ
ทำไมต้อง6เดือนเพราะอะไรเพื่อ
ก็สถิติกินเนสบุ๊กนี่อย่างน้อยเข้าใจว่าไม่ต่ำกว่า
ขึง ครับ
6 เดือน
อ๋อคือประเทศอื่นเขาก็ขึงแช่อย่างเงี้ยเป็นหลายเดือน
ครับถ้าเราเข้าไปดูถ้าเราไปดู largest banner ก็คือแบนเนอร์ป้ายโฆษณาที่ใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ยที่อยู่ในทะเลทรายของประเทศอะไรก็ไม่ทราบ
ครับ ครับ
นะครับเขาก็ขึงอยู่อย่างนั้นแต่ของเรานี่ขึงแต่อายุของผ้าใบเนี่ยก็ประมาณทำยาวนานก็เป็นปีๆฮะปี2ปีก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วผ้าใบนี้เนี่ยพอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็คุยกันไว้กับบางองค์กรบ้างนะครับเราก็จะบริจาคให้กับหน่วยทหารที่จำเป็นที่จะต้องใช้
จะนำไปใช้ทำอะไรคะ
อืม
ซึ่งเราต้องขอบคุณกองพันทหารม้าจังหวัดสระบุรี
ครับ
นะครับแล้วก็ทางกรมทางหลวงโดยเฉพาะแขวงการทางสระบุรีนี่ก็น่ารักมากโดย คุณพัฒนาชื่นสิริซึ่งเป็น หัวหน้ากองฝ่ายอาคารเนี่ยช่วยกันประสานงานเต็มที่เลย
ครับ
นะครับทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองทัพบกก็ต้องถือว่ากองทัพบกช่วยแหละถึงแม้เป็นหน่วยฐานย่อยก็ตามสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองทัพบกกองทัพ
ค่ะ
ครับ
อากาศ
ครับ
กองทัพเรือซึ่งมีบุคลากรอาสาสมัครมาช่วยก็ต้องขอบคุณไปยังท่านเหล่านั้นด้วย
ค่ะขอคุณฤทธิ์บ้างนะคะคุณฤทธิ์ค่ะวันที่7พฤศจิกายนเขาบอกว่าพี่สุพนัทบอกว่าจะเชิญคนไทยทั่วประเทศถ้ามีโอกาสไปเที่ยวที่สระบุรีไปร่วมในพิธีเปิดครั้งนั้น
ครับผม ครับ
ชาวสระบุรีเตรียมอะไรไว้ต้อนรับ
ก็
เพื่อนๆจากที่อื่นๆคะ
ครับ ทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาติไปได้หมดนะฮะ
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นคนพื้นที่ก็ยินดีต้อนรับ ในด้านความปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วก็ในด้านบันเทิงนะครับ
ครับ
พิธีจะเริ่มตั้งแต่8 โมงเลย8 โมง
ค่ะ
ทำอะไรฮะ
เอาจริงๆเที่ยง
8 โมงก็เริ่มเปิดพิธีเลยแล้วก็มีเครื่องบินลำแรกที่มาจากกองบินตำรวจรามอินทราลง10 โมงเช้าบรรทุก VIP มา8 คน
อืมค่ะ
นะฮะแล้วนอกจากนั้นต่อจากนั้นก็มีการโดดร่มดิ่งพระสุธาไปไวเลยนะโดดร่มดิ่งพระสุธาเสร็จก็มีดนตรีซึ่งมีนักร้องดาราดังๆหลายคนจากกรุงเทพไปนะฮะ
ค่ะ
อืม
ร่มบิน
แล้วก็มีร่มบินพารามอเตอร์
อืม
นะฮะ
แล้วก็
เป็นบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบมากมายเลย
และนักกอล์ฟตีไกลที่สุดของโลก
อืม
ตีไก่ไม่มีตีไก่ไม่มีนะ
นักกอล์ฟตีไกลที่สุดของโลก
นักกอล์ฟตีไกล
อ๋อผมได้ยินมันตีไก่ แล้วมีนักกอล์ฟที่
ตีไกล
ไม่ใช่ตีไก่
ตีไกล
ตีไกลที่สุดในโลกนะฮะ
ค่ะ
อืม
เพราะมันผมเป็นนายกสมาคมตีไก่อยู่พอเขาพูดเรื่อง
ตีไกล
อ๋อ
ตีไก่ผมได้เลยตีไก่
อันนี้เขาพูดละไว้ครึ่งหนึ่งคือตีกอล์ฟ
บอกตีไก่ไม่ได้
ตีไกล
ไกลสุดในโลก
ไกลสุด
ตีไกลที่สุดในโลก
เขาเรียกว่า
คุณฤทธิ์จะฟังเป็นตีไก่
มันจะเข้าอยู่เรื่อยเลย
longest drive เขาว่า long drive
เออ
ค่ะ
ฮะ
ครับ
world class
ก็มาโชว์ด้วยนะครับ
อืมฮะ
ครับ
แล้วก็
เอาเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่ตีกอล์ฟไกลที่สุดเหมือนกันมาตีโชว์ด้วย
มี
อืม
แล้วมีการแสดงโชว์ดิ่งพระสุธานะครับดิ่งพระสุธาแล้วก็มีวงดนตรีของกรมดุริยางค์ทหารเรือ
ครับ ครับ
นะครับจนกระทั่ง ถึงเวลา 13.30 น.เนี่ยประธานโฮปเวล มาละเครื่องบินลำที่2บรรทุก VIP มานะครับแล้วก็มีปืนใหญ่ยิงพลุล่ม มีปล่อยลูกโป่งสีนะครับ แล้วก็สลับกับดิ่งพระสุธาตลอดมานะฮะจนกระทั่ง
อืม
ไปถึงตอนเย็นเลย
คนไปร่วมงานไม่เสียสตังค์นะคะไป
ไม่เสียสตังค์เลยนะฮะแล้วก็ไปง่ายมันจะมีป้ายบอกเป็นระยะไปเลยไปง่ายถ้าเข้าสระบุรีถูกก็ไปที่แหล่งนี้ถูก
ครับ
ถือว่าไปเป็นส่วนหนึ่งของการเปิดโครงการเพื่อเด็กอันนี้แต่ว่าไปถึงงานเราไม่ได้มีกองทุนไม่ต้องไปหย่อนสตังค์บริจาคเราจะไม่ทำ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่มี
ไม่มีเลยไม่มี
แบบนั้น
ไม่มี
เพราะว่าเราจะให้นักธุรกิจเป็นผู้ที่นำรายได้ส่วนหนึ่งของกำไรของคุณเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มาเข้าเป็นกองทุนผ่านมูลนิธิศรัทธา
ในวันข้างหน้า
ในวันข้างหน้าในโอกาสต่อไปค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นรูปแบบก็คือไม่จำกัดเฉพาะ นักธุรกิจ
ครับ
เมืองไทยต่างประเทศก็เหมือนกันหมด
หมายความว่า เหมือนกันหมดเลยฮะ
หรือนักธุรกิจสายอื่นก็
ก็ได้หมด
ประกอบธุรกิจด้
มามีส่วนร่วมได้
ได้คือ
านอื่นก็สามารถร่วมได้ใช่ไหมคะ
ครับ โครงการนี้เนี่ยเราทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้นักธุรกิจทั่วโลกทั้งในประเทศและต่างประเทศยกตัวอย่างถ้าคุณเป็นเจ้าของโรงงาน
ค่ะ
คุณมีพนักงานในโรงงานคนของคุณ 2,000 คน คุณอาจจะตกลงกับพนักงานโรงงานว่าขอพนักงานต่อคนเนี่ยเดือนละ5 บาทได้ไหม
ครับ
คุณก็ตั้งกองทุนของคุณเองได้เพื่อช่วยเหลือองค์กรการกุศลใกล้เคียงย่านนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องมา
ค่ะ เป็นการเป็นตัวอย่างหนึ่งกระตุ้นจิตสำนึกนะคะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมาสรุปกันในช่วงท้ายช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ในนามของเรา ถูกต้องครับถูกต้องครับ ครับ
น้องแอนนี่นะคะ จะเข้าฉากอยู่แล้ว ยังสวบสวบสวบแล้วมีดีอะไรจ๊ะ
ดาลี่มี 2 พลังมิ้นท์เปปเปอร์มินต์ลดกลิ่น spearmint ให้ความหอมสดชื่น ดาลี่ Double Action
มั่นใจมาก หายห่วง
หากผิวกระจ่างใสตามธรรมชาติของคุณถูกบดบัง เรามาพิสูจน์ให้เห็นกับตา โดยใช้วิธีทดสอบเทป stripping บนผิวหน้า นี่ไงคะ สิ่งสกปรกและเซลล์ผิวหมองคล้ำที่ตกค้างอยู่ Pond's White Beauty Facial Foam ด้วยโปรวิตามิน B3 ชำระล้างเซลล์ผิวชั้นนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ เผยผิวของคุณให้ดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ เพื่อผิวสะอาดกระจ่างใสของคุณ Pond's White Beauty Facial Foam
โอว่าโอเที่ยวกันให้ทั่วไทยโอว่าโอเที่ยวไปให้ทั่วแคว้น
โอว่าโอตะลอนให้ทั่วแดนอยากควงแขนเที่ยวไปให้คลึกครื้น
โอว่าโอเที่ยวกันให้ทั่วไทยโอว่าโอเที่ยวไปให้ชื่นมื่น
โอว่าโอให้ยิ้มทุกวันคืนเที่ยวไทยคึกคืนเศรษฐกิจไทยคึกคัก
วันนี้มีสี่ฉากนะพี่ไก่
ผมไม่เสียเลยอะทำได้ไงคะพี่ไก่
ผมอ้ำสวยไม่มีเสียอยู่แล้ว
เคล็ดลับของอ้ำมาเหรอซันซิลทรีทเมนต์ทั่วอาทิตย์แล้วล่ะ
ถูกต้องเลย อย่างครีมนวดผมบำรุงธรรมดาธรรมดาไม่พอหรอก ถ้าจะให้ดีให้ใช้ซันซิลทรีทเมนต์ลูบตรงกลางไปถึง